สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอนะครับเคล็ดลับนะครับในการ กำจัดกลิ่นเหม็นนะครับ เวลาเราใส่รองเท้านะครับ ยิ่งถ้าเป็นรองเท้าใหม่ๆนะครับ ที่เราเริ่มใส่ใหม่ๆนะครับ บางครั้งนะครับไอตัวตรงยางรองเขานะครับ เป็น ผ้ารองนะครับ เวลาเราใส่ไปนะครับ เหงื่อเราออกครั้งแรกนะครับ ที่เราใส่ไปนะครับ นี่นะครับ ตัวรองแบบนี้นะครับ จะมีกลิ่นเหม็นมากครับ เหม็นแบบว่า ติดเวลาเราใส่ลงไปแล้วจะมีกลิ่นเลยนะครับ ถ้าเราถอดนะครับ เคล็ดลับง่าย ๆนะครับ ที่เราจะมาทำการป้องกัน นะครับ ป้องกันก็ได้นะครับ หรือว่ารองเท้าเรา ใส่เป็นนานๆแล้วมีกลิ่นเหม็นนะครับ ที่ว่า เหม็นจริงๆนะครับ เป็นแบคทีเรียนะครับ ที่ว่า บางคนใส่ลงไปแล้ว ใส่ถุงเท้าไปแล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ เวลาเราถอดนะครับ จะกลิ่นเหม็นมากนะครับทำให้เรา เสียความมั่นใจนะครับ จะเอาไปตากแดดนะครับ กี่แดด3แดด4แดดนะครับ ก็ ไม่หายเหม็นนะครับเอามาใส่แล้วก็มีกลิ่นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแก้ง่ายๆนะครับ โดยการใช้นี่ครับ เป็นยาพารานะครับ เราก็จะเอามาทุบให้ละเอียดนะครับ นี่ครับใช้แค่ยาพารานะครับ ถ้าใช้ครั้งแรกแล้วกลิ่นยังอยู่ครับเราใช้ครั้งที่2ที่3แค่นี้นะครับ จากนั้นไปกลิ่น เหม็นจากที่เราใส่รองเท้านะครับ จะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ หรือถ้าท่าน ไม่ใช้ยาพาราครับ ก็จะใช้เป็น ยาแก้ปวดทำใจนะครับ ที่ว่าเป็น ชนิดผงนะครับ แบบนั้นก็สะดวกนะครับ แต่ว่า บางท่านก็จะหาซื้อยากนะครับ สมัยนี้นะครับ เราก็ใช้ยาพาราทดแทนได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการ ทำกันครับว่าทำไงครับ ขั้นแรกเราก็จะทุบให้ละเอียดก่อนนะครับ นี่นะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะเอา ยาพาราเราครับ ไปใส่ถุงแล้วก็หามีดมา ทุบนะครับ หรือหาของแข็งนะครับมาทุบให้เขาละเอียดแบบนี้นะครับ ให้เขาป่นนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาไม่ป่นนะครับเวลาเราใส่เราจะเหยียบก็ รำคาญนะครับ ครับเราก็จะเทใส่เลยครับ ก่อนที่เราจะใส่รองเท้านะครับ เราก็จะเทลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นรองเท้าทำงานนะครับ รองเท้าเล่นกีฬานะครับแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็จะอยู่ทั้งวันนะครับไม่มีกลิ่นนะครับ หลังจากที่เราใช้ไป 2-3 รอบแล้วครับกลิ่นจากที่เคยมีเขาก็จะไม่มีเลยนะครับ นี่ครับง่ายมากนะครับวิธีนี้นะครับหลายท่านก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ หลายท่านก็ใช้แป้งโยคีแป้งอะไรมั่งอันนั้นก็คือยิ่ง ตอนใส่ใหม่ๆก็ไม่มีกลิ่นนะครับแต่ว่าใส่นานไป กลิ่นเขาก็จะออกนะครับแต่ว่าวิธีนี้ จะไม่มีกลิ่นเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็ช่วยกดแชร์ครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ